เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน
การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาคุ้มภัยให้ยืนยง
เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้
ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย
ความดีงามที่สร้างไว้ไม่มีเลือน
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง
จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน
เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน
คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
คุณครูชูศักดิ์ พลยูง เกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด บ้านท่าตะแบก ตำบลสารภี อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา การศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านสารภี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนโชคชัยสามัคคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาจากวิทยาลัยครูสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงจากวิทยาลัยครูนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ คุณครูชูศักดิ์ พลยูง เริ่มรับราชการครูเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนดอนใหญ่พัฒนาที่อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโนนตาล และได้รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ชีวิตครอบครัว คุณครูชูศักดิ์ พลยูง สมรสกับนางอำนวย พลยูง มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน คือ หนึ่ง นางสาวรักชนก พลยูง จบการศึกษามหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ และ สอง นายกฤษณัย พลยูง ซึ่งได้ถึงแก่กรรมแล้ว ปัจจุบันคุณครูชูศักดิ์ พลยูง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ แปด ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา หลักที่ใช้ในการทำงานและดำรงชีวิต รักงาน ขยัน รับผิดชอบ ทำงานด้วยสติปัญญาให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ประมาท คิดถึงส่วนรวมเป็นที่สำคัญ
ในโอกาสงานเกษียณครูชูศักดิ์ ทางโรงเรียนบ้านโนนตาล ได้เสียบุคลากรที่มีความสำคัญ เพราะครูชูศักดิ์นั้นเป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้พัฒนาและเป็นผู้สร้างสรรค์โรงเรียนบ้านโนนตาล ตั้งแต่โรงเรียนบ้านโนนตาลนั้นมีอาคารแค่สองหลังปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านโนนตาลมีอาคาร ห้าหลัง ครูชูศักดิ์เป็นครูที่โนนตาลถึงสามสิบสามปีทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาในหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านเยอะ เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูชูศักดิ์ภูมิใจว่าเป็นผู้พัฒนาเป็นผู้สร้างสรรค์ลูกศิษย์ของตนเอง ผมหวังอย่างยิ่งว่าเมื่อครูชูศักดิ์เกษียณไปแล้ว ความเป็นครู วิญญาณแห่งความเป็นครูนั้นคงจะอยู่ในใจของครูชูศักดิ์และครูชูศักดิ์นั้นคงจะมาช่วยพัฒนานักเรียนของโรงเรียนบ้านโนนตาลนั้นต่อไป เนื่องในโอกาสงานเกษียณของครูชูศักดิ์นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ครูชูศักดิ์และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ครูชูศักดิ์นั้นมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ครู ขอให้ครูชูศักดิ์นั้น นะครับจง พักผ่อนและรักษาสุขภาพของตนเองให้ยิ่งยืนนานต่อไปขอบคุณครับ